ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ การเตรียมต้นนะครับ เพื่อออกผลผลิตหลังจากหมดหน้าฝนนะครับ ผมถ่ายให้ดูทั่วๆไปนะครับ ติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ มีอะไรในพื้นที่ที่สวนผม หรือมีอะไรที่พอจะอัปเดตนะครับ ให้ข่าวสารกันที่เป็นประโยชน์นะครับ อย่างน้อยคืออทุกท่านจะได้ตังค์ลิ้นจี่ตัวนี้ ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี ยังร้อยร้อยยี่สิบอยู่นะ ครับ ราคาไม่คือไม่ถ้ามีเยอะเหมือนมะม่วงอ่ะคือขายไม่ออก ของผมปลูกมาตั้งนาน ราคายังดีอยู่เลยนะครับ น่าปลูกนะครับ ทุเรียนก็น่าปลูก แต่ก็มันอ่อนแอดูแลยากดูแลด้วยเคมี มันเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ดูแลแบบง่ายๆต้นทุนต่ำ การออกผลิตผลผลิตถ้าเข้าใจวิธีนะครับ เหมือนผมจะสอนให้เนี่ยนะครับ คิดว่าความสามารถของผมความรู้ของผมโตมากับสวน น่าจะช่วยท่านได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผมนายไทยภาษานะครับ